ใจเดียว มินต้องหนีเอออย่าไปหัวใส่หัวตรงนั้นนะ
มา
พยายามฉีกหนีตัวประกบ
มี
นะครับมิน
มีเต่าใดใส่ให้หมดเด้อ
พยายามฉีกหนีตัวประกบถ้ามินไปยืนอยู่หลังเขากับมาได้ จบอย่างเดียว บ่ต้องทำเพื่อเอออีกอย่างนึงเขาเสียประตูคือห้ามเล่นหน้าประตู
ตรงเนี้ย
เคลียร์อย่างเดียว
แต่โก้ประเทศไทย
อ่ะเขาพร้อมแล้วมา
กระเด็นอ่ะ
อีกใจเดียวเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว มาเล็กซ้าย ใจเดียว
มันจะซ้ายหัวสูง
เอาครับ เอามาดูการแข่งขัน SONGLOM SUMMER CUP กันต่อครับแมตช์สุดท้ายของหนองเล็งทรายในรุ่นอายุบ่เกินสิบสองปีครับสีม่วงครับ หลังจากที่รุ่นน้องนะรุ่นสิบปีตะกี้นี่โอ้โห หัวใจจะวายนะฮะ เสมอในเวลา สี่สี่ ตัดสินดวลจุดโทษนี่ก้านไป สามสอง นะฮะ ครับมาดูแมตช์สุดท้าย สำหรับ สถิติ
สมาธิมีสมาธิกับเกม หลังเกมค่อย
รุ่นรุ่นสิบสองปีสองแมตช์เขาก้านจะได้พ่อง จำได้ก่อน
แต้มตามเบอร์สิบแปดเลยแต้มตามเบอร์สิบแปดเลย
อ่าจำสกอร์บ่ได้นะฮะ หลัง ใครจำได้พ่องสิบสองรุ่นสิบสองปีเขาก้านมาสกอร์เดือดคู่แรกตัวไหน
คู่แรกน่าจะสี่สองนะ
โอ้ยเรียบร้อยครับแหมยิงอัดเข้าไปนะฮะ
คู่แรกน่าจะสี่สอง
สี่สอง แมตช์แรกสี่สองแมตช์ที่สอง ไม่แน่ใจว่าสี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอ่า ตอนนี้โดนหนึ่งครับอ่ามาครับ สมาธิมาอยู่กับเกมนะฮะ
หัวนะหัวนะหัว ค่อยเข้าที่โคนเข้าที่โคนเข้าหน่อย เข้าง่างเข้าง่าง ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าอย่าปวดอย่าปวด ไปประคบอย่าปวด ตะวันตัวไหนว่างสั่งเพื่อนประคบเลยตะวันเนี่ยอย่าเบอร์ห้าว่างอ่ะ เฟรมเฟรมดูคนอย่าไปดูบอลเฟรมเบอร์ห้านะ คนอย่าดูบอล เคลียร์ได้เคลียร์ เฟรมเฟรมดูเบอร์ห้านะเฟรม
ดาวซันโวในรุ่นสิบปีนี้จะเป็นของหน้าของโตชินนะครับ โอ้ดาวซันโวสูงสุดเราได้แล้วครับตอนนี้ดาวหน้าโตชินแล้วก็รุ่นสิบสองปี ตอนนี้นี่จะเป็นกรณฤทธิ์นะครับโอ้โหดาวซันโว เอาละครับตอนนี้ดูเลยครับมาดู อ่ารองดาวซันโวน่าจะเป็นโฟกัสนะครับ แต่ว่ารางวัลนี่ว่ามีรางวัลดาวซันโววันนี้สี่ประตูถือว่าโดดเด่นเหลือเกิน
สำหรับน้องแต้มนี่ก็เป็นแม่ยิงคนเดียวครับใน
สอนวิทย์
ทีมเฮานะ
เอาละครับกำลังใจ
<coughs> ใจสู้แบบการประจายเลยนะ
แต้มสีนะครับทางด้านของแต้มสี
เป็นพี่สาวของน้องผู้กันครับโอ้ สองคนนี่ใจสู้ทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะน้องผู้กันนี่อายุแปดปีนี่
มาดูกอนนารีปีกันในกอนนารีปีเข้าไปกอนนารีปีเข้าไปเอาละครับทางด้านของน้องลงครับ
สู้บ่ถอยครับ
ยี่สิบเก้านั้นน้ำมนต์หรือว่าฟ้าประธานครับว่ากันว่าครับคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อให้แม่สมกับเป็นการมงคลเลยกันครับ น้ำมนต์นี่ก็มีเสน่ห์แล้วครับ อยู่ใกล้ไม่อยากจะทักนี่อยู่ใกล้สักพักหนึ่งครับ
ตอนนี้สกอร์หนึ่งศูนย์ครับ
ฟ้าประธานหรือน้องน้ำมนต์ เอาละครับคู่นี้มาทีนี้ต้องดู เอาละครับเอาได้แล้วครับจังหวะมาทีตอนนี้
โอ้ยโอ้ยอือ
ตะวันครับใช้ไม่ได้ครับทางด้านของน้องเล่นใต้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวันนี้เสียไปหนึ่งประตู สองหนึ่ง เอาละครับทางด้านของรัชชานนท์ครับมีรัชชานนท์ไปที่ โอ้เกมนี้ต้องลุ้นต้องดู
นั่นน่ะแคมเมอรูน ไม่ได้สีสายอะหนู ถ้าวันในติ๊กต็อก ทำได้สิบสอง จริงจริง
โอ้เรียบร้อยอืม อ่าครับ <laughs>
ก่อนนารีวันนี้ครับสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็น
อ่าลบลบกรรมการหน่อยเออเดินนั่ง
เอาละครับตอนนี้รู้สึกว่าดาวซันโวสูงสุดวันนี้
ห่างๆหน่อยบนเข้าหาสกอร์ได้
อ่าเป็นตัวเต็งไปเลยครับตอนนี้ แต่ในรุ่นสิบปีนี้โตชินได้ไปแล้วครับตอนนี้ครับห้าประตู โอ้ว่ากันว่า
สู้หน่อยสู้หน่อย
แม่สีเป็นเจ้าของ โน่ห้าห้าห้าแม่แม่ห้ามวางเจ้าลำ โน่จะเป็นจ่าเหรอ โน่ห้าแม่ห้าอู้ได้
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านผู้รู้ตุลงไป
โอ้โหหลุดอีกแล้วครับ
ก็ได้
เอ้ยเกือบเกือบ
ยังไม่ได้ครับของนรินทร์
ยัง <laughs> วันนี้ต้อง
แฮตทริกให้กับตัวเองแล้วครับ โอ้เดี๋ยวคู่ต่อไปครับจะเป็นทางด้านของ
โดนโดอู้ไทยได้หรอ
บัตโซกับทางด้านของในลูเอ
มันเคยมาประเทศไทยแล้วมันมาส่ง
โอ้ดู
เขาเขาเจ้าช่องสามอ่ะ ทำไมเหรอ มันมาออกรายการ นักมวยไทย แต่เมือนั่นน่ะปะ
นะตะวันเห็นป่ะเพื่อนทิ้งตัวประกบไปนะตะวัน
มันอู้แบบได้ มันมาแล้วเขามีคนแปล
ตะวัน
เออแม่นมีคนแปลอู้ว่าจะได้ไหม อู้ภาษาไทย
แม่แต้มสีบังไว้ได้ครับโอ้ ดูครับ
ตะวันสั่นเลยเห็นป่ะที่โล่งตลอด
แล้วแม่ปีกูตีแม่กะแบบใส่ชุดมวยไงใส่ชุดมวยไง
หาตัวประกบปูปูอย่าเปิดปูอยู่หน้าเขา
เอาเอาไอ้รอยมวยไทย
และ
น่าจะเอาที่เรามา
และ เลย
ชุดสีแดงนะ น่าจะเอา
เยี่ยม
ให้แล้วหนกอู้ไทยเลยนะ
ออกมานะครับพาเพื่อนพาทัวร์
โดนดอกครับ ที่สนาม
ตอนนี้
ผมจ้าง
สองลม
ผมจ้างสิบล้านไอ้ผมจ้างหนึ่งเหรียญครับหนึ่งเหรียญประเทศไทยเขาครับสิบล้านครับ
เตดี้
โดนโดนโดน
โอ้เดี๋ยวได้เห็นเลยครับว่าภาพเกมกามันๆตรงนี้ครับ ดู
แล้วโดนแล้วดงแล้วโดนดงไปจุดโทษแล้วมาใครเอาหาละเจ๊เราใคร
นะครับทางด้านของ ทีมงานของสองลมเตดี้ ดูครับทางด้านของกองหลังนี่กังฟู
สองศูนย์ครับตอนนี้
นะครับของนิกไซกังฟู
ตกเก็บตก
ยี่ลูกวิท
เสียงกันเสียงกัน
เกือบล้นหัวแล้ว โดนหรือเปล่า โดนทักทากนะอืม น้ำน้ำเลย
เอาละ
ครับ
โดนอย่างนะโดนบอล
เตะบอลเตะอัน มีนเตะโดนหัว
เอามาก่อนลูกเอามาก่อน เสียงกันไงเอาไปไปไป
อ่า เอาไหมไหมไหม เอามานะกันเอาอ่าดันหกคนไว้ก่อน
นะครับทางด้านของ
ล้างหน้ากันลูกล้างหน้ากัน
ดูครับ
อ่าเล่นไปก่อนเลยครับเล่นไปก่อนเลยครับ
ภาพนะครับ
ครับ
เป็นภาพประทับใจมาตรงนี้ครับ เริ่ม ดูว่าจังหวะ
โอ้แม่ง
ไปเรื่อยๆเลยครับ
ไหวหรือเปล่า มาไหวแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวครูมาหาตัวเปลี่ยนกัน ขอปั้น
ไปไปนะครับเจ็บเจ็บ
ดูจังหวะโอ้โหดู
เก็บเขา
นี่นี่ติน
ตะวันอีกแล้วครับแม่
นายตินนะแบบเจ็บ
ตินมา
ได้ประตูเลยครับแม่สองคน
อันนี้เดี๋ยว
สามประตูต่อศูนย์เลยครับ
ฮะ กองหลังน่ะได้เลย เอาเสื้อมาเอาเสื้อ
นี่ก็ถือว่าเซฟหนึ่งจังหวะสองจังหวะได้ครับแต่ว่า
ไปทำเวลาทำเวลามาช่วยเพื่อนหน่อยเร็วเร็วเร็ว
โดนยิงไปนี่
แล้วเราไปช่วยเพื่อน
การซ้ำอีกครั้งที่สามนี่ทำให้ทางด้านของสองลงขึ้นนำเลยครับสามประตูต่อศูนย์ ครับเก่งอารมณ์ดีครับเล่นไปยิ้มไป
เดี๋ยวให้ตินลงเล่นครับ
ฟาโร่เอาเลยครับ จังหวะนี้เล่นดูว่า
อ่าไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เล่นดีครั้งหนึ่งครับกรณีพาหนี จังหวะนี้ในอุ่น อ่าจับ
โอ้ วันนี้เล่นดีนี่ดาวดวงนี้เกิดนะ
โอ้กรณีวันนี้
ปุ่นไป วิ่งไปไปยังไปไปไปก่อนมาไปก่อนมากลางสนาม
สี่ประตูต่อศูนย์ครับทำให้เขา
ไปหากรรมการก่อน
ทำดาวตะลนตู้ถึงเจ็ดประตู เอาละครับตอนนี้ ทางด้านของโตชิมเลย
อ่าเปลี่ยนตัวครับกรรมการ
สี่ห้าประตูสี่ประตูสูงสุดไปเลยครับ
กรรมการครับเปลี่ยนตัวครับ
ลูกนี้เขาบอกว่า ตอนนักริน
โอเคมากองหลังเลยดิน
นักรินนักรินทองนะครับ
อ๋อมีสมัย
ประตูต่อศูนย์เลยครับตอนนี้
แยกกันออก
ดู
พิมพ์
อย่าลืมนะครับว่าวันที่
ดันขึ้นกลางเลย
ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับเจอกันที่สันต้นม่วง
ปล่อยปล่อยตั้งหลังคือติน
ทีมตามเลย
อ่าครับน้องตินครับได้ลงไปแตน
ดูนะครับทางขวานี้ทางฟ้าประธาน
โอเค
ยาไปครับ
นิดหน่อย
แต่ตั้นครับแต่นี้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 ครับ
ดีละดีละ
แต่นี้แต่นี้แต่นี้อีกครั้งหนึ่งครับผมไม่ตรงกรอบครับ สี่ประตูต่อศูนย์เกมกันในครึ่งแรก
เขาอย่าทิ้งตัวประกบเขาเขาพยายามดูตัวประกบ ยกเลยตะวันยกเลย
บอกได้เลยว่าวันนี้มีโอกาสฝนจะตกนะครับแจ้งให้ทราบ มีการที่ฝนจะตก
ไกลถอยไกลยกเลย ยกเข้าไปตรงกลางเลย ตินตินดูตัวประกบตินอย่าดูตัวบอลตินตัวประกบตะวันสั่งด้วยตะวัน
ดูครับว่าจังหวะนะครับทางของตีตั้นนะครับไตตันนะครับหน้าตั้นสีดักไว้ได้ครับออกมาเล่นครับติดติดออกมาเล่น
เอาแล้ว
โอ้โหวันนี้
โอ้โหลูกนี้ นิดเดียวนิดเดียว
ต้องบอกว่าติดติดจากเป็นผู้รักษาประตูเป็นกองหลังครับแต้มสี
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอ้โหยังไม่ได้ครับ
ปูดูตัวประกบปูอย่ามือ
สองลูก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแย่เอาค่อยๆค่อยๆอย่าปวด
ลงพักเกอร์ครู
ค่อยแย่เออ
นะครับบอลแล้วพัฒนาได้สิบนะ
เยี่ยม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 
ได้สิบแปด
ประกบนะติน
นี่ทางด้านของ เกมนี้ต้องดูว่า ธนนนท์นะครับผมปัญโยไออุ่น
ให้เฟรม
โอ้ไออุ่นนะครับ
รับบอลรับบอล
อยู่ใกล้แล้วก็บอกว่าอุ่นใจตลอดเวลา ไหนดู เล่นซ้ายก่อนนักรินดีครับในกรณีนี้ปอปาแรงๆกันครับกรณี
ถ้าแหวกแหลกแล้วกดแล้วว่าพี่
ประตูต่อศูนย์ครับ
อ่าหมดเวลา
หมดเวลา
<laughs> โอเค
ระบบเนี่ยเขาเคลื่อนตลอดอ่ะ
ไว้
สี่ศูนย์นะ
ละเอียดแทนลงไป
ใจเสียงกันหน่อย
บอลระบบอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เขามีปุ่นละ
เบอร์เจ็ดเก้ามันยิงแข้งกูหา
ทำมือ